สวัสดี ขี้เกียจไปเล่น World of Tanks กันดีกว่า วันนี้ผมจะมาเล่น World โลกของรถถัง นี่ตอนนี้ผม เอเชียสิครับถ้าไม่ได้เอเชียเดี๋ยวนะ เอเชียลงเอเชียไปเจอพวกยุโรปโอ้โน เราแค่ทำยูทูบเปล่าเนี่ยเราว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดานี่นะครับรถถังผมเย่ชัยชนะ เปิดมาก็ได้ชัยชนะเลย วันนี้ผมมีความสุข ไม่รู้ทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย World of Tanks ทำไมเขาทำอย่างนี้ เขาเอาไทเกอร์มาย้อมขายชื่อไออะไรไม่รู้ น้ำแข็งอะไรสักอย่างนี่แหละโอ้คุณดูสิไทเกอร์ชัดๆอะ แค่ข้างในมีแค่อะไรไม่รู้น้ำแข็ง แล้วก็มี ฝามอง กล้องมองใหญ่ขึ้น หัวกลมกว่าเดิม แล้วก็มีควันแล้วก็มีโอเคนี่โอ้โหไทเกอร์คือยังไงก็ไทเกอร์แบบเวอร์ชัน2ที่โดนปรับปรุงมา ผมจะเป็นโตเกียวดริฟต์ให้ได้เลย เพราะที่4ไปเนี่ยถ้าใช้คันอื่นมันช้า ชอบสัตว์หลุดพวกรถถังหนักมาก เพราะว่าพวกรถถังหนักจะ ชนผิดเพราะว่าช้า ชอบที่ขับช้า ชอบตอนนี้แต่เวลาที่คิว แบบว่า ช้าช้ามากๆ ก็โดนพวกรัด
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
แล้วก็ชอบพวกที่ ครับผมแบบทำงาน อะไร เพราะว่าเวลาโหลดค่า แล้วก็เวลาทำ ชอบก็คือทำแบบพวก เวลาหา ทำเลนได้ ถ้ามันทำเสร็จนะ แต่บางครั้ง ทำเลนมันยิงมาสองสามครั้งไม่เข้าเลยไอ้รถถังเอาไป รถถังมันเบาอ่ะ ได้ โอ้ยผม ดิฟมัน ผมจะดีฟให้ดู วิธีดีฟมันก็ดีฟยากอยู่เลยเนี่ย ดิสดี้ ไฟ นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ นี่ไงนั่นไงมาละอู้สะท้อนสะท้อนมุมสะท้อน ผมไม่
คนขับของเราเสียชีวิตแล้วเขาเคลื่อนที่แทบจะไม่ได้
มันไม่ได้ยังไงวะเนี่ยนี่มันโกหกชัดๆเลย โอ้
กระสุนเด้งออก
ตายเนี่ยเราตายได้ตายได้ตายได้ถอยก็ถอยเพื่อนมาสนับสนุนก็ดีแล้ว เอา ไปแล้วครับรถถังของเรา โอเคยึดได้แล้วไปซับมัน นี่ นี่ไงครับ เวลาทำแบบนี้มันก็จะเป็นคนถูก แบบ เป็นทอดๆไปเลย นี่ผมจะไป วิ่งไปอันนั้นมัน ก่อนนะ เพื่อนออกมาแล้ว ทะลุตรงนี้ไปเลยแล้วก็ไป ชน เรียบร้อยเพื่อนคิวแล้ว ใครอ่ะ โอ้โห รอให้ปืนมันกลับดีๆเลยแบบ นี้นะครับไอ้กลมๆมันก็ถ้าเรา เล็งดีๆมันก็จะยิงให้เรา ตาก่อนอู้อู้อู้
แค่สะกิดมันเอง
ย้อนกันกด มันยานเกาะนะยานเกาะ กากวะ
ยิงไม่เข้า
คือ เราสองกองแล้วก็คือเกาะมันเยอะ ทั้งที่ผมคนตรงนี้นะมันจะมี ต้องลอง ตีเข้า แล้วก็ตรงบางโคนมันน่าจะเข้าอยู่นะเพราะว่ามันไม่มีขึ้นแถบแดงแถบแดงก็คือเกาะหนานะเกาะหนามากนี่ตรงนี้มันไม่มี
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
<laughs> มีเพื่อน ผมจะชนะ ทีมผมจะชนะ เอาว่าไงพี่ใหญ่ นั่นไง ตู้อยู่ทางไหนวะ คือเวลาเล่นเวิร์ค อย่าไปซีเรียส คือเวลาเล่นรถถัง มันโง่มีหลายแบบนะ ไม่ค่อยชอบ ที่ผมเอารถถังหนักมันอึดผมไม่บอกตอนแล้วยานเกราะพิฆาตรถถังก็มีสองสำคัญ ถามว่าทำไมถึงเล่น ที่เห็นผมเล่นหลายสายเนี่ยเพราะอยากผลิตหลายๆสายแต่ว่า ผมเป็นสายฟรี ดังนั้น จะเล่นยังไง ได้ถึง โอ้ปล่อยไป เพื่อเป็นการฉลองยิงขึ้นฟ้านัดหนึ่ง คือ ผมเล่นหลายสายเพราะว่ามันมีความหลากหลายดีมันไม่ต้องแบบสายเดียวแล้วก็อันนี้มัน คือถ้าถังแต่ละ tier พอผ่าน tier ไหนไปเรื่อยๆเนี่ย สมมติว่าอันนี้ tier ต่อไปผมซื้อมาแล้วคันนี้ผมก็ไม่ต้องการผมก็เอาออกผมไม่อยากได้สี แต่คันนี้ ดูนะครับการจะ นี่ ประสบการณ์ 12.5 พัน 12,500 ดูครับ ทำไมวะ นี่ คันนี้ผมผลิตไหมนี่ไง สตั๊กสู้เยอะ ตอนนี้เยอรมัน สายที่ผมผลิตได้สองอันเรือเกาะครับไม่ขาดครับพวกถัง ธรรมดาก็คือเยอรมัน <coughs> เยอรมันเนี่ยผมพัฒนาสตั๊กแล้วก็แพนเซอร์ธรรมดา นี่ถังผมเล่นนี่นะ ความดีของมัน ไอMT1 Heavy เนี่ย Heavy Tank มันมีข้อดีหลายอย่างเลยนะก็คือ1เกาะนะ ถ้า ข้อ2ถ้าทำมุมดีๆอ่ะมันก็จะแบบยิงไม่เข้าเลย แต่ก็เสียอย่าง เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเล่น
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
เนี่ยป้อมมันเนี่ยช้ามาก แล้วก็ด้านหลังมันเนี่ยยิงเข้าง่ายมากเลย เป็นอะไรวะ สอยได้ไหมสอยได้ไหมตุ้ม มันเป็นแค่ CG อ่ะ โอ้ มันเป็น ถ้าพวกการก่อพิฆาตก็เล่นเข้าอยู่นะ โอ้ KV2 อ่ะ KV2 โหลดช้าแล้วเราเนี่ย นี่เลยครับนี่ถ้าทำแบบ เราด้านหน้าบวก มันก็จะยิงเข้า ไอ้แดงๆตรงนั้นก็คือเกาะหนาที่ผมบอกไว้ วิธียิงให้เข้าแบบ ถ้าคุณใช้รถถังเบานะ คุณต้องอ้อมไปยิงด้านหลังและรถถังพิฆาต
เราตอกฝาลงมันแน่
อุ้ยทำ ไม่ทันไม่ทัน นั่น
เข้าเป้าแล้ว ตีนตะขาบใช้การไม่ได้เราอยู่กับที่
ผมแพ้แน่
เราแค่สะกิดมันเอง รถถังถูกทำลายแล้ว
No นี่ไอ้ตอนนี้ผมก็ นี่รถถังหนัก อันนี้ก็รถถังกลาง หน้าตาเหมือนรถถังกลางอะ เกมนี้ถ้าเน็ตไม่แรงนะแบบช้าๆมันบั๊กก็คือ ถ้าบั๊กที่ผมเห็นใช่ไหมตอนนั้นผมใช้เน็ตของ dtac รายวัน25 บาทโคตรช้าเลย เน็ตช้ามากเลยเล่น Free Fire 99 บวกอะบ่อยมาก ดีสุดนะ เน็ตแรงสุดก็ดี
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
มันไม่ค่อยอย่างนี้มันก็บวก เยอะมากตอนผมเล่น Free Fire เดี๋ยวแทงมันสะดุด คือที่จริง บ้านที่ควรชนได้ก็มีไอ้นี่ แต่บ้านใหญ่ชนน่าจะไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ก็ชนได้พวกเป็นอะไรสิ่งของเล็กๆกับรถถังอะชนได้หมดเกือบหมดครับ ย้ำนะว่าเกือบหมด ยังไง อุ้ยถ้าเป็นรถถังมาร์กก็น่าจะข้ามไปได้อยู่ได้ ถ้าเป็นคันใหญ่นะ ถ้าเวลาตอนนั้นถ้าเราตกจากน้ำตกถ้าเราโดนน้ำเนี่ยถ้าเราจมน้ำมันจะเป็นรูปรถถังเหมือนมีน้ำ แล้วเราก็จะตายจมน้ำตาย ก็จะมาตักนะ โอเค ไอ้นี่ก็ รถถังเยอรมันนะ คนที่สนใจเล่นรถถังก็เลยนะสนุก ถามว่าสนุกไหมอ่ะเราสนุกทุกคน บางครั้งก็หัวร้อนบ้างนะเพราะว่า บางครั้ง เราต้องใช้สมองด้วย จริงเกมนี้ถ้าวิ่งบวกอย่างเดียวแบบ ไม่ได้นะเนี่ย เราต้องเป็นทีมอ่ะถ้าเราสมมติว่า มันต้องให้รถถังหนัก ไปก่อน พวกโอ้ไม่ใช่รถถังเบา พวกรถถังวิ่งเร็วไปก่อนให้เพื่อนแล้วรถถังเบารถถังหนักตาม เอ้ยเสือเกาะวะเสือเกาะมาหรอ เฮ้ยเอาเกาะแตกเหรอเกาะแตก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  ปั๊มเลย
รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
เดี๋ยว เดี๋ยวไป
เสร็จกันรีบหนีเร็ว
ไอ้นี่ ไอ้นี่ เฉยๆไม่ใช่เฉยๆไม่ผิดอะไรทั้ง แต่ตาเขาใส่ แต่ก็ไม่ ใช้เซอร์วีอะไร ก็เกาะ รุนแรงแหละ ถ้าใครอยากจะทำไม่เป็น หนึ่ง นี่คนเข้าไปที่ลายพรางอ่ะ แล้วคนก็เลือกลายพราง เลือกลายพรางเลยฮะอันถูกๆก็มี500 บาทเอง เอานะถูกถ้าคนมีเงินมาหน่อยก็ซื้อเลย โอ้ยเยอะเยอะเยอะ พวกเราซื้อละ ซื้อไหนก็ซื้อแล้วซื้อเลย ถ้าคนมีเงินนะ รถถังที่ผมมีแต่ละคันก็นิดนึง รถถังพวกนี้ถ้าคุณคิดว่า ปั๊มเงินจากการขายรถถังบอกเลยว่าไม่ได้เพราะว่าการที่คุณซื้อ รถถังมาเนี่ย เดี๋ยวผมซื้อไปก่อนนะ 6,000 6,000 โอเค พอคุณซื้อมาเนี่ย แล้วคุณขายมันจะได้เงินน้อยกว่าเดิมนะ เอ้ย คนที่เล่นสายพวกสาราชาจากฝรั่งเศสอังกฤษอะไรนะผมแนะนำอย่าเล่นไอ้นี่ ถ้า คนไหน เล่น รถถังพวกยานเกราะเก่ง ถ้าคนเป็นพวกใจเย็นไอ้รถถังคันนี้ใจเย็นมากเลยนะถ้าผมบวกนี่ไม่ได้เลยเพราะว่าเกราะมันไม่มี ก็แล้วแบบโอ้โหนี่ โดนยิงนี่ ไม่มีมุมเลย ทำมุมยังไงก็โดนยิงเหมือนเดิม ดูมันเอากระสุนไม่ข้างล่างกระสุนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ถ้าคุณโดนยิงอะไร นั่นแหละค่ะ ไอ้นี่มันคันไหนวะที่อ๋อไม่ใช่ ไอ้นี่มันเลือดก็ดีนะ ผมเคยเล่นไอ้นี่แต่ถ้าคุณผ่านไปได้ดี คุณก็จะเอานี้ไปนี้ไปนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเยอะได้รถถัง หนัก แต่เกาะพิฆาต รถถังเนี่ยเกาะพิฆาตรถถังเนี่ยบางคันก็หมุนป้อมได้คันนี้ ที่445แล้วก็โอ้เยอะเลยนะคะ โอเค คนที่เล่นในนี้ต้อง save หน่อย save มากๆ เอ้าซื้อมาเล่นได้นี่หว่า เออดี มันเล่นยากหน่อยอะ ชื่ออะไรพูดอ่านบอก ผมจะเล่นให้ดูมันเล่นยากจริงๆมัวเล่นแล้วหัวร้อนเลย คิดผิดจริงๆที่เล่นไอ้นี่ ถ้ามันเล่นไอ้นี่ใครเล่นโอ้ยสนุก พอมาเจอไอ้รถถัง
ไปกันเลย
มันต้องใจเย็นนะ อย่าไปบวก แต่เรื่องความเร็วนี่ผมไม่ค่อยจับเพราะมันก็ได้พอสมควรเท่าสตั๊ก นี่มันต้องซุ่มอะมันต้องซุ่มห้ามบวกถ้าบวกนี่ไม่ได้เลย แต่ก่อนนะมันจะมีพวกชอบมาซุ่มตรงนี้ครับ หลายคนเลยบางคนถ้าเจอพวกชอบซุ่มทั้งทีมเนี่ยเขาจะว่าซุ่มโอ้ว่าไง เดี๋ยวผมเล่นให้ดู เล่นยากนะเลือดน้อยมาก
เรายิงเข้าเต็ม
แต่ก็ยิงเข้าอยู่นะ โอ้ยนั่นทำไมโชคร้ายอยู่นะ แต่ก่อนผมไม่รู้จักรถถังไง
รถถังข้าศึกพังแล้ว
คือรถถังอังกฤษอ่ะมันก็ดีนะฮะตอนแรกๆตอนเริ่มเล่นแรกๆก็คือ ปืนมันยิงได้สองนัดรวดคือ เลือกสูงแล้วที่เลือกเล่น ตอนนี้ผมก็ติดงอมแงมเหมือนกัน ตอนนี้ก็เล่น เฮ้ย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  เดี๋ยวมาบอก Five 4 5 แปลว่าอะไรไม่รู้อ่านมั่วตัว มั่วซั่วสุดมาก นี่ดูดิมันเล่นยากมาก ดูมันไม่มีการทำมุม โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้
ปืนหลักเสียหายปืนเล็งได้ไม่แม่นแล้ว
โอเค มาดิ เลือดเหลือ12อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย นั่นแหละ
เครื่องศึกถูกทำลายหาเป้าใหม่ให้เราด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมัน ก่อน อะไร ยิงทุกขันเวลายิง รู้สึกมันดูดีๆอ่ะ ก็สนุกเหมือนกันเนี่ยจะว่าไปแล้วไอ้บีก็สนุกเหมือนกันนะ เอาว่าไงเพื่อน X X X ชื่ออุบาทชาติหมาฮะ ไม่เท่านั้นครับคนใน Free Fire ชอบอม ไหม 200ชื่อ200ไอ้นี่เข้าได้ประมาณ169อันนี้เขาเรียกรถถังของ อะไรวะ สมองค้าง เฮ้ยสตั๊กใจใจเหรอ
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
ไอ้สตั๊กทำไมเอ็งมาแข็งเก่งจังวะ เด้ไปเลยไปเลยไปเลย
นัดนั้นเข้าเป็นเซน
โอ้แล้วทำไมอ่ะ โอ้ย ชิบชิบ ชิบ ขอชาร์จแบตหน่อย ที่ชาร์จอยู่ เออชาร์จแบต เย่ ชาร์จแบตเด้
ฉันชาร์จอยู่มีปัญหาอะไร
อันนี้ก็ถึงกับแบบ
ฮะ
ไม่ได้ อย่าเถอะ โอ้โห